สวัสดีครับโชคเก้าชั้นแฟมิลี่นะครับ วันนี้เรามาแนะนำต้นนี้นะครับ เป็นไม้ สายพันธุ์โชคพันแสนนะครับ วันนี้เรามาดูว่า สายพันธุ์นี้นะครับเขาบอกว่า มีลักษณะใบที่ เป็นทรงกระชับแล้วก็ไม้ก้านสั้นนะครับ ใบหนานะครับ ดูสังเกตใบหนามากจริงๆนะครับ แล้วก็มีลักษณะ กระดูกใหญ่นะครับ ก้านสั้นนะครับ สีก้านก็มีสีแดงนะครับ กระดูกลายเส้นนะครับ สีแดงนะครับออกม่วงนะครับ ใบใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นออกสเตียนะครับ แล้วก็จะมีด่าง เขียวเข้มนะครับ อยู่บริเวณกลางๆนะครับ ก็ใบ หลังๆก็เริ่มที่จะเปิดด่างมากขึ้นนะครับ ใบก่อนหน้านี้ก็มีด่างเล็กน้อยนะครับ เป็นจุดๆนะครับ ไม้บางต้นครับโชคเก้าชั้นก็มีการเปิดสีช้านะครับ ทำให้ ต้องรอนะครับ รอให้เขาเข้าฟอร์มเข้าทรงเข้ากอก่อนนะครับ ใบต้นนี้ก็มีเกือบ10ใบแล้วนะครับ ถ้าเทียบก็ ใบหนึ่งก็ประมาณ1เดือนนะครับต้นนี้ก็10ใบก็ถือว่านานนะครับ เกือบปีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้สายพัฒนา สายพันธุ์หนึ่งนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็เป็นไม้ อยู่ในกระถาง6นิ้ว แล้วก็มีลักษณะของ รากนะครับที่เดิน รากก็เดินดีนะครับ เริ่มมีรากอากาศบ้างแล้วนะครับ มาดูใบใกล้ๆนะครับ ใบหนามากนะครับ ต้นนี้ก็เป็นไม้สายพัฒนานะครับ ต้องรอเขา โตนะครับ ทรงเขาจะมีลักษณะ โค้งมนนะครับ ทรงกระชับก้านกระชับใบกระชับนะครับ โดดเด่นครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็มีโอกาสเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะครับ สีก็เริ่มเปิด ต้องรอดูว่าเขาจะเปิดสี ม่วงหรือสีแดงนะครับ บางครั้งก็ต้องอยู่ที่ สายพันธุ์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามสำหรับท่านใหม่นะครับ เราจะนำคลิปดีๆนำเสนอเป็นประจำนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ